ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมซ่านเองนะครับแล้วก็กลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน Oden เองนะครับผมแล้วก็เอาปืน Oden จากความเดิมตอนที่แล้วจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ได้ไปเหมา skin ปืน mythic มานะครับผมจะเอาไปเล่นใน rank ให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมเออว่าใน rank เนี่ยเล่นได้หรือเปล่าแล้ว skin ตอนเล่นจริงๆเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับผมอ่ะก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่ในเอ็นผมเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับนี่กดเข้าไปเลยเป็นกิจกรรมอ่า Lucky Box นั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมที่เป็นกระดานนะทุกคนเออบอกเลยว่ากระดานนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผมทุกกระดานที่เป็นอย่างเงี้ยบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มเพราะ แต่ละอย่างนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะผมมาดูเรื่องตัวละครก่อนเลยนะครับนี่เลยนะผมเป็นตัวละครนากานะครับผมโอ้โหโคตรเท่นะครับผมเกินไปหรือเปล่านะแบบเหมือนเป็นชุดพรางนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวของ skin ปืน เอ เอ็ม สิบ โอ้โห skin นี้โคตรเท่โคตรสวยนะครับผมดูดิทุกคนทุกคนดูไปที่พานท้ายปืนนะครับผมโคตรเท่ดูที่ดับลำกล้องปืน magazine โอ้เท่จัดนี่ขนาดปืนระดับ epic นะเนี่ยทุกคน แล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่เลยนะครับผม skin ปืนฮาเดสนะครับผมบอกเลยว่าออกค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับชิ้นต่อไปเป็นตัวของร่มนั่นเองนะครับผมเป็นลายเดียวกับตัวของฮาเดสเลยนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับเป็นตัวของอ่าเป็นระเบิดโดมนั่นเองนะครับผมเป็นตัวของโดม smoke โดมเหมือนทุกคนใน เอ็ม พี นั่นเองนะครับผมนะก็ ค่อนข้างเท่นะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นตัวของอ่าตุ้งติ้งเองนะครับผมเป็นเหมือนใบมีดนะครับผมเออแบบใบมีดทำเองทุกคนเอาเรื่องจะจัดก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นตัวของสเปนเองนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมใครอยากได้ skin ปืนสวยๆอย่างนี้โอ้โหโคตรเท่นะผมย้ำอีกรอบว่าโคตรเท่แล้วก็ตัวละครแบบเฟี้ยวๆอย่างนี้นะผมเนี่ยตัวละครพรางแบบเล่นใน บี อาร์ นี่คือโคตรเนียนนะทุกคนเออใครอยากได้สามารถมาสุ่มกันได้นะผมเริ่มต้น ห้า ซี พี เองนะทุกคนเออใครอยากได้มาสุ่มกันได้นะครับผม ก็ใครที่อยากเติมเกมคุ้มๆโบนัสเยอะๆนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena นั่นเองนะครับบอกเลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โบนัสเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากเติมไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena นั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับผมท้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจ สามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะผม skin มิติที่เพิ่งเหมามาจากเมื่อวานนะครับผมเออนี่โอ้โหฉากเปิดโคตรจะเท่นะครับผมไปเดี๋ยวดูของแต่งปืนกันเลยนะครับผมอันแรกนะครับใช้เป็นตัว เอ็ม ไอ พี ตัวนี้นะผม เอ็ม พี Right Barrel Shot นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขณะเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัวพานท้ายนั่นเองนะครับเป็นพานท้าย วาย เค เอ็ม Combat Stock นั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมคือตัวอ่าเลเซอร์นะผมเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับชิ้นต่อไปนะครับผมคือตัว magazine แนะนำให้ใช้เป็นตัวอ่า magazine แม็กบีนะครับผมเพื่อเพิ่มกระสุนมาทั้งหมดสิบนัดนะถ้าเราใช้แม็กเอเนี่ยมันจะน้อยเกินไปเพิ่มมาแค่ห้านัดเท่านั้นนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับผมชิ้นท้ายเป็นตัวของ grip หลังนะผมแนะนำเป็นตัวอ่า grip ลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมตัวนี้นะจะอ่าได้ทั้งควบคุมปืนแล้วก็เพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูปืนกันดีกว่านะว่าปืนมันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนใน rank นะครับนี่ดูอ๋อบอกเลยว่าโคตรเท่ระเบิดไปดิครับไปก็เดี๋ยวไปดู gameplay ดีกว่านะครับผมก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในเกมมันแล้วนะครับผมผมได้เป็นด่านตัวเฮงนิยานเองนะครับผมอ่ะไปจังหวะนี้วิ่งไปเลยโอ้โหปืนโคตรจะเท่ทุกคนนี่มาเปล่าไม่มาเอ้ยเดี๋ยว ตอนเล็งนี่ไม่ชอบมาตอนมาไม่ได้เล็งโอ้โหเดี๋ยวเชื่อพอพอควักปืนขึ้นปุ๊บไม่มากันอะไรครับเนี่ยมาอยู่ไหนเอ่ยปุ๊บตัวหนึ่งแวบๆไปไหนแล้วเอ้ยนี่ไงตอนเล็งไม่มาปาไปดิโอ้โหเดี๋ยวหลังเข้าไม่ทันทุกคนผมโดนยิงหลังอ่ะคือปืนตัวของ Oden เนี่ยทุกคนมันเหมาะสำหรับการที่เอาไปนั่งตั้งรับนะผมนั่งดักให้เพื่อนนะทุกคนเออมันจะเป็นปืนที่ค่อนข้างโกงเลยนะถ้านั่งตั้งรับเนี่ยเพราะเป็นปืนที่แรงมากๆเลยนะผมแทบจะแรงที่สุดหรือแรงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะเราสามารถสังหารศัตรูภายใน สองถึงสาม นัดได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามันโคตรจะเวอร์เลยนะครับผมเออไหนมาเปล่านี่ไงเอาดิเห็นไหมทุกคนดูคือฆ่าศัตรูได้แบบไวมากเพราะปืนมันโคตรจะแรงนะผมถึงอัตราลั่นช้าน่ะแต่ปืนมันโคตรของโคตรจะแรงเลยนะทุกคนเออบอกเลยว่า สองสาม เมตรคือบิน สองสาม เมตรคือบินนะครับผมนี่ไงเป็นนี่ละโอ้โหบอกเลยว่าโคตรจะเวอร์โคตรจะตึงนะครับผมไปวิ่งตามช็อคอาร์ซีไปเลยจังหวะนี้ปุ๊บยังไงเอ้ยนี่ไงดูเห็นไหมทุกคนใช้เวลาอ่ามากสุดเนี่ยผมว่าน่าจะสามเมตรนะผมในระยะกลางแต่ถ้าไกลหน่อยอาจจะเป็นสี่เมตรก็ได้นะผมแต่ว่ายังไงมันก็ก็แบบว่า ใช้กระสุนน้อยมากในการสังหารนะครับผมโอ้โห มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มาเอ้ยเดี๋ยวกระสุนเฉียวโอ้เพื่อนยิงโอ้เพื่อนยิงเล่นก็นึกว่าอะไรโหกระสุนเฉียวหน้าเฉยเลยเหมือนเขาจะไปฝั่งนู้นกันเยอะนี่ไงโอ้โหอยู่ข้างบนก็ไม่รอดบอกเลยเข้าหัวห้าสิบสี่ระยะไกลอะทุกคน แค่เข้าหัวเม็ดเดียวระยะไกลก็ล่อไปครึ่งหลอดแล้วอะบอกเลยว่ามันเวอร์เกินไปปืนอย่างเอาทุกคนเออมาเอาดิเอาดิแล้วบอกเลยว่าปืนมันเป็นปืน skin ที่โคตรจะสวยนะทุกคนโคตรจะเท่นะดูดิ นี่คือโอ้โหมีแบบออร่าจากปืนด้วยนะคนอันนี้คือแบบสังหารครบแปดตัวนะเออนี่เห็นไหมคือโคตรเท่เอฟเฟกต์ก็โคตรสวยทุกคนมองจากอ่าอีกสิบแปดกิโลจากระยะทางนี่คือยังเห็นนะทุกคน <laughs> โคตรโคตรเด่นนะทุกคนไอตัวของอ่าเอฟเฟกต์การสังหารนะครับผมเออนี่ไงเห็นไหมดูทุกคนโคตรจะไกลโอ้โหปืนก็โคตรจะดี โคตรสุดอะทุกคน skin ก็สวยปืนก็ดี เกินปุยมุ้ยเฮ้ยตัวหนึ่งโอ้โหเอาดีก็ตายไปอีกครับดูท่า reload ด้วยบอกเลยว่าอยากตึงโอ้โหเพื่อนลาไปก่อนเขาน่าจะสับเกิดเอ้ยยังนี่ว่ะโอ้โห ผมก็นึกว่าเขาจะสับเกิดลูกซองยิงหลังผมเฉยเลยว่ามาเอ้ยในจุดตัวนึงไปไหนแล้ว หายตัวเฉยไปไหนแล้วเบื่อข้างบนจะมีตัวหนึ่งแต่วันนะผมขึ้นไปบนอ่าชั้นสองดีกว่าเผื่อได้ยิงใครบ้าง เพราะอยู่ข้างล่างเนี่ยบอกเลยว่าไม่เจอคนเละนี่ไงตัวนึงไปไหนแล้วเอ้ยไปไหนวัยรุ่นเอาดิเอาดิโอ้โหโดนเพื่อน assist ทุกคนเพื่อนลาผมฉี่ลี่แป๊บนึงนะใจเย็นนะเอ้ยปืนไฟจากไหนไม่ทันเหมือนทุกคนผมตายก่อนโอ้โหมาทั้งปืนไฟมาทั้งอะไรต่ออะไรเกินปุยมุยไปช็อกอาซีไปเลยนำไปเลยช็อกอาซีจังหวะนี้ฮอนคูไปด้วยเลยไปวิ่งไปจุดใหม่เลยจังหวะนี้อื้อเลเซอร์อะไรโอ้โหตกใจหมดเลยช็อกอาซีเฮ้ยปืนไฟมาทำไมตายไปดิโอ้โหปืนไฟหมดไปดิครับเฮ้ยในจุดตัวนึงเพื่อนเก็บไปก่อนทุกคนโดนมาปุ๊บตรงนี้มีตัวหรือเปล่าเอ้ยนี่ไงตัวนึงตายไปดิโอ้โห บอกเลยว่าถ้า Oden เนี่ยได้เปิดก่อนยังไงก็มีโอกาสที่จะฆ่าเขาได้ก่อนนะผมเพราะว่า Oden เนี่ยมันแรงนะคนยิ่งเปิดก่อนในระยะกลางไกลโอ้โหยังไงก็สู้เขาได้แน่นอนนะครับผมเออถ้าเรายิงโดนนะครับ มาปุ๊บทางนี้เพื่อนน่าจะเคลียร์หมดแน่เลยว่ะทุกคนโอ้โหเห็นเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาอยู่ปุ๊บเอ้ยตัวนึงไปไหนโอ้โห เขาเอาคาตานะฟันผมเฉยเลยว่ะทุกคนโอ้โหเกินปุยมุ้ยไปไปวิ่งไปเลยวิ่งไปในจุดเลยจังหวะนี้ปุ๊บยังไงมีคนหรือเปล่าปุ๊บทางนี้เอ้ยเมื่อกี้เหมือนมีช็อกอาซีเอ้ย คนเอ้ยตรงนี้ก็มีตายไปดิโอ้โหจะมาหลายทางเกินไปแล้วไม่ไหว มากันโคตรหลายทางทุกคนก็จบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อสามสิบแปดนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนดูดิโอ้โหมันจะเท่บาดตาบาดใจเกินไปละช็อตนี้เก็บไปสามนี่ทุกคนดูเห็นไหมคือค่าสามตัวนี่คือสบายมากเลยนะผมสำหรับปืน Oden ถ้ายืนเรียงกันเนี่ยได้ห้าตัวยังได้ทุกคนเออคือปืนมันแรงนะคนแล้วปืน damage drop น้อยมากนะผมในระยะกลางโคตรน้อยนะทุกคนเออกลางไกลเนี่ยแทบไม่ drop เลยดีกว่านะครับผมไปผมได้แต้มมาทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรจะเอานะทุกคนเออนี่ท่าเต้นเป็นไงล่ะไปผมก็บวกไปทั้งหมดเท่าไหร่บวกทั้งหมดห้าสิบเจ็ดนะทุกคนเออไปดู kill กันผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดสิบแปด kill นะครับผมโอ้โหสุดเกินก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมไฮโนนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่าตัวของอ่าปืน Oden เนี่ยเล่นดีไหมก็บอกเลยว่าอ่าอย่างที่ผมพูดไปในคลิปนะผมว่าในระยะกลางกับไกลเนี่ยมันค่อนข้างจะดีเพราะว่าปืนมันแรงนะครับผมแล้วก็ระยะยิงเนี่ยดีนะครับผมแต่ว่าไม่เหมาะสำหรับการยิงในระยะใกล้เพราะว่าปืนเนี่ยมันค่อนข้างจะลั่นช้านะครับผมแต่ว่าเรื่อง damage แรงมากๆเลยนะผม damage โอ้โหสุดยอดเลยนะคนสองสามเมตรตายนะครับผมเออ ก็ แล้วปืนเนี่ย skin มี skin สวยๆอย่างนี้ด้วยโอ้โหโคตรเท่นะทุกคนจริงเออบอกเลยว่าโคตรสวยนะผมดูทุกคนโคตรเท่นะครับผมก็ใครอยากจัดไปเจอกันได้นะครับผมแล้วก็ปืนมัน ถ้าถ้าใครเป็นสายตั้งรับเนี่ยโคตรแนะนำนะผมเออจริงๆก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเฟล